ครับ Channel ขอโทษด้วยนะครับที่มีเสียงรบกวนครับ ของผมเป็นร้านขายของนะครับ บ้านผม อ่านะครับ ผมจะมาพากย์การ์ตูนนะครับ ภาคเก้าแล้วนะครับงานนี้การ์ตูนตัวเส้นเก้าแล้วนะครับ เอาพากย์เลย ย่อ เอาไปกินเอา ย่อ นี่ ย่อ เอาดาบยักษ์ไปยืยย่อ เออเออ เอ้ยเหนื่อยจังเฮ้ย โอ้เกือบโดน เฮ้ยย่อ จิส เฮ้ยมาเลย พลังก็แก้เฮ้ยโอ้ พลังก็แก้พันก็ชนะโอ้โห กบทุก นี่เป็นไงล่ะ เอามองเฮ้ยโอ้ย โอ้ย นี่แน่โอ้ยดาบหายเลย นี่กลายเป็นฝุ่นซะนี่แน่ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย